นี้เลยทุกคนซัมซุงใช่ไหมครับนี่มี13กิโล14กิโลนี่ยี่ห้อนี้นะผมนี่แอร์เทอร์โบนี่รุ่นนี้นะผมนี่ยี่ห้อนี้นะนี่นะผมมีปัญหากันตรงไหนนะผมถังปั่นแห้งนะผมไม่หมุนนะผมชำรุดเป็นเพราะอะไรนี่นะอาการแรกนะเห็นไหมเป็นสนิมนะครับผมนี่ ขอกลับกล้องแป๊บนึงนี่เห็นไหมมันจะเป็นซีลยางตัวนี้นะผมนี่นะใครที่เสียสภาพแล้วแต่ว่ามอเตอร์ยังไม่เสียก็ซื้อไปเปลี่ยนซะตัวนี้นะครับนี่นะเห็นไหม เนาะตัวที่2ถ้าเราไม่เปลี่ยนเกิดอะไรขึ้นนี่น้ำลงมาตรงสนิมตัวนี้นะผม อีกหน่อยก็ล้นมาปุ๊บเข้ามอเตอร์เราไปเสียปลั๊ก ไฟช็อตชำรุดมอเตอร์เสียหายดีไม่ดีลามมาถึงตัวนี้ cap run หรือ capacitor เราเองเนาะนี่นะผม แต่ตัวเนี้ยจะไม่ค่อยเสียหรอกเสียยากตัวนี้เนาะแต่ค่ามันจะลดลงเรื่อยๆคือค่าเปรียบสภาพมันก็จะลดลงเรื่อยๆข้อเสียเสียยังไงนะผมตัวนี้เนาะเช็คนะผม1สภาพบวมไหมถ้ามีบวมนี่ค่าเปลี่ยนเลยนะผม2เนาะดูตูดก็ได้เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบ ถ้ามันเป็นบวมๆด้านข้างบวมๆนะผมมีรอยแตกหรือมีกลิ่นถ้ามีกลิ่นออกตรงนี้หรือเป็นคราบ สกปรกนะผมตัวนี้เสียแน่นอนนะผมทำให้มอเตอร์หมุนช้าค่าเพี้ยนนะครับผมหรืออาจจะไม่หมุนเลยนะผมตัวนี้ดูง่ายๆนะผมเฮ้น้ำหยดลงมามอเตอร์น้ำเข้าช็อตเรียบร้อยจบนะผมนี่มีอุปกรณ์ชุดพร้อมซ่อมให้นะผมเฉพาะถังปั่นนะครับผมถังปั่นคือตัวไหนนี่คือตัวนี้ เจ้าตัวนี้เลยนี่นะผมสนใจกดที่ตะกร้าเลย